กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่12มิถุนายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่12มิถุนายนครับเลข5ตัวออก17306 17306เลข3ตัวบนออก306 306เลข2ตัวบนออก06 06เลข2ตัวล่างออก09 09 09ครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่12มิถุนายนกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลข3ตัวบนออก942เลข2ตัวล่างออก50หวยฮานอยพิเศษเลข3ตัวบนออก922เลข2ตัวล่างออก53หวยฮานอยธรรมดาเลข3ตัวบนออก442เลข2ตัวล่างออก51 51 51ครับผมทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้าวันนี้มีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเวลา 20:30 น.เป็นต้นไปครับ